มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์จัดงานวันสหกิจศึกษามหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ ปีพุทธศักราช 2568 WU Co-op Day 2025 ในวันพุธที่ 8 มกราคม พุทธศักราช 2568 ณ ห้องประชุมใหญ่ อาคารไทยบุรี โดยมีรองอธิการบดี ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ผดุงศักดิ์สุขสะอาด เป็นประธานในพิธีเปิดงาน และได้รับการตอบรับจากสถานประกอบการ นักศึกษา และประชาชนทั่วไปกว่า 1,500 คน งานวันสหกิจศึกษาในครั้งนี้ จัดขึ้นภายใต้การนำของอาจารย์ดร.อัตนันท์เตโชพิสารวงศ์ ผู้อำนวยการศูนย์สหกิจศึกษาและพัฒนาอาชีพ มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ ที่มุ่งเน้นการเชิดชูเกียรติสถานประกอบการ ที่ให้การสนับสนุนการดำเนินงานด้านสหกิจศึกษาอย่างต่อเนื่อง
ในส่วนของมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ที่จัดงานวันสหกิจศึกษา มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ที่สำคัญเลยก็คือว่าประโยชน์จริงๆของการจัดงานครั้งนี้เนี่ยมันจะมีอยู่2ภาคส่วนก็คือประโยชน์ที่เกิดขึ้นกับนักศึกษานะครับกับประโยชน์ที่เกิดขึ้นกับสถานประกอบการ เราเรียกง่ายๆว่าวันนี้เราจะเป็นวัน Matching Day ก็คือให้นักศึกษากับสถานประกอบการได้มาพบกันนะครับแล้วก็ได้พูดคุยรายละเอียดเพื่อที่จะพัฒนาต่อเนื่องไปเป็นการสหกิจศึกษาของนักศึกษามหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์นะครับผมส่วนสถานประกอบการเองก็จะได้คัดเลือกเด็กได้ตรงกับความต้องการของสถานประกอบการ
ไฮไลท์ของงานในปีนี้ได้แก่ การมอบรางวัลสถานประกอบการดีเด่น ที่ผ่านเกณฑ์การดำเนินงานด้านสหกิจศึกษา รวมถึงการมอบรางวัล WU Co-op Best Partnership Award ให้กับสถานประกอบการ 15 แห่ง ที่สนับสนุนการพัฒนานักศึกษา นอกจากนี้ยังมีการจัดกิจกรรม Job Fair โดยมีสถานประกอบการชั้นนำจากหลากหลายสถานประกอบการจำนวน 77 แห่ง เปิดรับสมัครงานกว่า 1,000 อัตรา ทั้งในสาขาบัญชี การตลาด วิศวกรรม เทคโนโลยีสารสนเทศ และอื่น ๆ โดยผู้สมัครสามารถสัมภาษณ์งานได้ทันที
นโยบายของมหาวิทยาลัยก็คือว่าในการผลิตบัณฑิตของเราเนี่ยเราต้องการให้บัณฑิตของเราเนี่ยสามารถปฏิบัติงานได้จริง เป็นบัณฑิตที่พร้อมทำงาน การนำระบบการศึกษาในรูปแบบสหกิจศึกษามาใช้ จึงเป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้ นักศึกษาของเราได้สามารถพิสูจน์ศักยภาพในการทำงานที่แท้จริงนะครับ การจะดำเนินงานด้านศึกษาเนี่ยไม่สามารถทำโดยลำพังมหาวิทยาลัย ก็เลยจะต้องอาศัยความร่วมมือจากทางผู้ประกอบการหลากหลาย การจัดงานในวันนี้จึงเป็นกิจกรรมอันหนึ่งที่เราต้องการทำให้เห็นว่าความร่วมมืออย่างดียิ่งหรือแน่นแฟ้นระหว่างมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์กับทางผู้ประกอบการที่ร่วมจัดสหกิจศึกษาเนี่ยช่วยสนับสนุนส่งเสริมพัฒนาให้นักศึกษาเราเป็นนักศึกษาหรือเป็นบุคลากรที่พร้อมทำงานได้อย่างแท้จริง
งาน WU Co-op Day 2025 เป็นอีกหนึ่งความสำคัญที่สะท้อนถึงความมุ่งมั่นของมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ในการสร้างบัณฑิตที่มีคุณภาพ ให้สอดคล้องกับความต้องการของภาคธุรกิจและอุตสาหกรรม ซึ่งเป็นกำลังสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศในอนาคต